君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้มินจะมาแต่งหน้าสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ต้อนรับฮิเมะคัตกันหน่อย อยากมาแต่งหน้าให้มันเข้ากับทรงผมนี้สักหน่อยว่าจะแต่งเป็นลุคละมุนละมุนโทนชมพูเย็นๆแบบแก้มกลมๆผิววาวกำลังดีไม่วาวจนเกินไปแบบดูประมาณสุขภาพดีปากก็ฉ่ำนิดนึงอะไรแบบนี้ทุกอย่างจะละมุนมากๆเลย โอเค ก็เดี๋ยวขั้นตอนในวันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ล้างหน้าทาสกินแคร์เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เย้วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศถ่ายคลิปอีกแล้วชอบมากเลย ตื่นเต้นจังเลย วันนี้เราจะมาล้างหน้าด้วยสบู่ล้างหน้าอันนี้เลย นี่คือ Royal Beauty Collagen Vit-C Soap นะคะ เป็นสบู่คอลลาเจนวิตซีกลิ่นส้มด้วยช่วงนี้กำลังชอบกลิ่นส้มพอดีเลยนี้มันแบบหอมส้มชอบมากฟินมาก อันนี้ใช้ล้างได้ทั้งหน้าและตัวเลยนะคะ สบู่ตัวนี้ก็ล้างสะอาดนะ แล้วก็ทำให้ผิวกระชับและลดจุดด่างดำได้ด้วยนะ ช่วยผิวแลดูกระจ่างใสนะคะทุกคน ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะอันนี้ ก็จะถูไปเลย ชอบมากเลยกลิ่นส้มอ่ะ อันนี้ก็คือลุคแต่งหน้าของเราในวันนี้ พูดเล่น ตอนนี้มินก็ยังล้างหน้ากับซิงค์ไม่เป็นอยู่ดีนะ มินก็ล้างอะไรของมินไม่รู้อยู่ดี มินไม่สามารถทำให้มันไม่เลอะได้จริงๆ มินติดการล้างหน้าแบบเลอะๆอันนี้มาจากตั้งแต่ตอนเด็กเหมือนเคยดูโฆษณาทีวีในโฆษณาโฟมล้างหน้าแล้วเขาจะแบบอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยทำบ้างเพราะเราคิดว่าการล้างหน้าปกติมันคือแบบนั้น ก็เลยสาดเต็มที่ตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ล้างรู้สึกไม่แห้งตึงเลยนะ รู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื้นอยู่ข้างในแบบ ไม่มีความเอียดแบบแห้งตึงๆอ่ะ อันนี้ก้อนละห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนให้ดูแพ็กเกจอีกทีนึงคุ้มมากใช้ได้นานมากอะ หอมด้วย เฮ้ยมันไม่ตึงเลย หน้าไม่ตึงเลย เสร็จแล้วก็จะมาลงสกินแคร์กันเลยนะคะ ใช้เป็นตัวนี้ อันนี้อยู่ในไลน์เดียวกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ของ Royal Beauty เหมือนกัน เป็นคอลลาเจนเซรั่มบวกวิตามินซีนะ ตัวนี้ก็จะมีคอลลาเจนกับวิตามินซีเหมือนกัน ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นเพิ่มความกระจ่างใส แล้วก็ลดจุดด่างดำลดริ้วรอยได้ด้วย ตัวนี้ สามสิบเก้าบาทนะคะ รวมกันกับสบู่เมื่อกี้ยังไม่ถึงร้อยเลยราคาดีมากจริง เนื้อเขาจะบางเบา แล้วก็ชุ่มชื้น นี่ในเนื้อเขามีเม็ดบีดด้วย จะทาไปเลย ชุ่มชื้นมาก มันรู้สึกสดชื่นมากเวลาทา แล้วก็ซึมไวจริงไม่ต้องเกลี่ยนานเลย ตัวนี้ถ้าใช้กับสบู่ก็จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนขึ้นนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเริ่มแต่งหน้ากัน ลูกสาวญี่ปุ่นวันนี้ ป่ะ
วันนี้นะครับลุคที่จะแต่งก็เป็นลุคแบบ Japanese makeup ก็ถ้าถามว่า Japanese makeup ประกอบไปด้วยอะไร แน่นอนต้องมีปลาดิบราเมง เกี๊ยวซ่า ยากุซ่าด้วย
อร่อยเลยทีเดียวครับผม
แล้วก็ปลาปิรันย่าไปละ
มาแล้วครับผมวันนี้มาเป็นถาดเลย เอาเมคอัพใส่ถาดมา จะได้หยิบสะดวกสะดวกโอเคเราจะมาเริ่มแต่งกันแล้วทุกคน วันนี้ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ขั้นตอนแรกนะคะ จะลงไปรองพื้นเลยวันนี้จะใช้เป็น L'Oreal True Match เป็นรองพื้นตัวโปรดตัวใหม่ของมิ้นตอนนี้เลย คือมันปิดดีแต่ก็ยังดูธรรมชาติอะแต่ว่ามันปกปิดค่อนข้างไปทาง full coverage เลยนะ ช่วงนี้ก็ชอบลงรองพื้นอย่างเดียวเลย จะไม่ค่อยลงคอนซีลเลอร์เท่าไหร่ หรือถ้าวันไหนที่ไม่ลงรองพื้นก็จะลงคอนซีลเลอร์อย่างเดียว คือจะไม่ลงทั้งคู่ ชอบความที่ผิวมันธรรมชาติ แล้วก็เห็นนู่นเห็นนี่โผล่เล็กๆน้อยๆ มันก็ดูเป็นผิวดี ยกเว้นรอยนี้อันนี้ต้องปิดแน่นอน <laughs> อันนี้รับไม่ได้ แต่ส่วนอื่นที่มันแบบเป็นรอยดำเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยมันไว้ นี่ประมาณนี้จะดูผิวดีแบบไม่ต้องพยายามเลยลงรองพื้นชั้นเดียว ถือว่าฉวยโอกาสช่วงไม่กินน้ำตาลแล้วผิวดีขึ้นเท่มากที่สุดพอไม่กินน้ำตาลแล้วผิวมันดีขึ้นมากจริงทุกคน ก็คือรู้สึกว่าหน้าสดได้แบบมั่นใจขึ้นมากเลยโอเคต่อไปเราจะปิดสิวนะคะ จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Eucerin นี่เป็นคอนซีลเลอร์ปิดสิวโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวมิ้นจะลบหางคิ้วของตัวเองนะคะ เดี๋ยวนี้พอจะแต่งลุคใสๆที่ไรต้องนั่งลบหางคิ้วตลอดเลยเพราะว่าหางคิ้วที่สักมามันยาวเกินที่จะดูธรรมชาติอะจริงๆมิ้นจะชอบบ่นถึงมันบ่อยๆว่าแบบโอ้มันไม่เท่ากันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มิ้นว่ามันก็ทำให้ชีวิตสะดวกขึ้นมากจริง และขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะลงแป้งฝุ่นเล็กๆน้อยๆ ใช้เป็นของ Hourglass นะคะ เป็น Translucent Veil Setting Powder นี่จะเซตบางๆพอเพราะว่ารองพื้นมันก็ไม่ได้เหนอะอะไร แค่เซตเซตไปตรง T-zone เฉยๆเลย แล้วก็ตรงที่แต้มคอนซีลเลอร์ไว้ โอเค ประมาณนี้ให้มันเหลือความวาวอยู่บนผิวเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าลุคสไตล์ญี่ปุ่นจะดูค่อนข้างผิวสุขภาพดี แต่ก็ไม่ได้ glow เวอร์วันนี้จะไม่ปัด bronzer ด้วย มาที่คิ้วต่อเลย คิ้วก็อยากได้ฟุ้งๆ ธรรมชาติมากวันนี้คือละมุนไปหมดเลยมิ้นจะปัดเป็น Gimme Brow Plus นะคะ Gimme Brow Plus ของ Benefit ตัวนี้จะทำให้คิ้วดูหนาขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็ยังธรรมชาติมาก แล้วก็วันนี้จะไม่ปัดคิ้วตั้งด้วย ปัดไปตามทรงเฉยๆเลย ให้มันเต็มขึ้นเล็กๆน้อยๆรู้สึกว่ามินไม่ได้ปัดคิ้วปกติมาประมาณสองปีได้แล้ว <laughs> นานเหมือนกันนะ ยังชอบคิ้วตั้งอยู่เลย อุ้ยคิ้วดูเรียบร้อยมากอะไม่เคยเรียบร้อยขนาดนี้มาก่อน แต่มิ้นจะทิ้งไว้ให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมสีเข้าไปในช่องที่มันแหว่งๆนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวจะมาทาตาต่อเลยนะคะ วันนี้ใช้เป็น palette ของ Urban Decay Naked Reloaded ใช้แค่สีนี้สีบักเลย ตาเราก็จะเน้นน้ำตาลแบบว่า earth tone ธรรมชาติละมุน แล้วก็ใช้แปรงแบบนี้หัวฟุ้งๆมาทา นี่จิ้มสีอย่างเบามือแล้วก็ทาไปเลยที่เปลือกตา ทาให้ชิดขอบตาที่สุดนะคะ เราจะไม่ให้มันลอยออกมา แล้วก็ blend ให้ฟุ้งๆ จริงๆหลักๆก็คือจะทำให้มันดูเป็นเงาๆแหละ ให้เวลากระพริบตาแล้วเออมันดูมี detail ขึ้นนิดหน่อย ก็จะเพิ่มเริ่ม <laughs> จะเพิ่มนิดนึงเอาสีเบลอมาทากลางเปลือกตานะคะ ให้มันมีมิติขึ้นอีกหน่อย ให้มันดูมีการไล่สีมากขึ้น ทาแค่กลางเปลือกตาเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ธรรมชาติมาก ต่อไปมิ้นจะมากรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้ชอบมากเลยเป็นของเคส ชื่อว่า Shade Black Eyeliner คือมันจะเป็นอายไลเนอร์สีดำ แต่ปกติอายไลเนอร์เมจิกสีดำมันจะสีค่อนข้างเข้มใช่ไหม แต่เหมือนอันเนี้ยเขาออกแบบมาสำหรับใช้กับลุคธรรมชาติเลยอะมันจะเป็นดำที่ธรรมชาติมาก คือเขียนยังไงมันก็ไม่ดำเด่นออกมาแน่นอน ชอบมากแล้วก็รู้สึกมันเหมาะกับลุคนี้มาก เดี๋ยวจะมาเขียนขอบตาให้มันยาวออกมานิดนึง อันนี้ก็จะเขียนเข้าไปถึงข้างในเลย ไม่เขียนแค่ปลายตาอย่างเดียวนะ แล้วก็ลากหางออกมาเล็กๆน้อยๆให้ตามันดูยาวขึ้น หางแบบไม่เข้มมาก เป็นหางตวัดตวัดให้มันค่อยๆอ่อนลงตรงปลาย ก็จะดูธรรมชาติ โอเค อีกข้างนึง โอเค แล้วก็ลากหาง เป็นหางที่ละมุนมากชอบ โอเค เราก็กรีดตากันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปมิ้นจะมาปัดขนตา แต่เนี่ยมิ้นกำลังคิดอยู่คือขนตาที่มิ้นเริ่มต่อมันเริ่มบางลงแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่ามิ้นดัดขนตาเนี่ยมันก็จะช่วยให้ขนตาจริงของมิ้นมันงอน แต่มันก็จะทำให้ขนตาที่ต่อมางอนจนเกินไป มันก็จะแบบพับเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นนะจริงๆเรายังไม่ควรดัดตอนนี้ ถึงมันจะบางลงมากแล้วก็ตาม มิ้นควรปัดไปเลยมากกว่า ใช้เป็น Maybelline The Hyper Curl นะคะ แบบ Easy Wash ช่วงนี้ใช้แบบ Easy Wash ตลอดเลยมันล้างง่ายดีแค่น้ำเปล่ามันก็หลุดแล้วอะอันนี้จะปัดเน้นโคนเป็นหลักเลยมันก็จะทำให้ดูขนตาหนาขึ้นด้วย เพราะเราเหมือนได้ปั๊มไปตรงขอบตาให้มันเป็น inliner ขึ้นมาเล็กน้อย ตามก็จะดูโตขึ้น ส่วนใหญ่เวลาเราเรียนแต่งหน้ามาเนี่ยเราก็จะรู้มาตลอดว่าขนตามันต้องปัดซิกแซกใช่ไหม แต่ว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมามิ้นไปอีเวนต์ของ Dior มา แล้วเหมือนเขาก็เป็นเวิร์กช็อปแต่งหน้าเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาอธิบาย trick ให้ฟัง แล้วเขาพูดถึงการปัดขนตาว่าการปัดซิกแซกอะไม่ดีไม่ควรปัดควรปัดตรงๆมากกว่า แล้วตอนนั้นที่ได้ยินอะคือตกใจมาก เพราะว่าทั้งชีวิตปัดมัสคาร่ามาตลอดเราก็จะได้ยินว่ามันต้องปัดซิกแซกอะสรุปคือการปัดซิกแซกอะคือตัวที่ทำให้ขนตาเราเป็นก้อนเลย อันนี้ก็เพิ่งรู้เลย นี่ก็เลยเปลี่ยนวิธีปัดเป็นปัดขึ้น แล้วจังหวะที่เราเอาแปรงกดลงไปที่ขนตาครั้งแรกเนี่ยเราก็ปั๊มลงไปด้วยมันจะได้เป็น inliner ที่ขอบตา นี่ก็เป็น trick ที่เขาบอกมา ซึ่งมันก็ work นะ แต่มินก็รู้สึกว่าการปัดซิกแซกมันก็ไม่ได้เป็นก้อนขนาดนั้นเหมือนกัน มินว่าแล้วแต่คนถนัดสาย information มาอีกแล้วครับผม เราก็จะขนตาล่างด้วยนิดนึง เพราะว่าเราอยากตาโต กลับมาที่คิ้ว เดี๋ยวจะมาเติมคิ้วกันหน่อย ใช้เป็น Brow Zings ของ Benefit นะคะ แค่จะเติมไปตรงที่มันมันดูแหว่งแหว่งเล็กๆน้อยๆ ให้มันเต็มขึ้น เพราะจริงๆคิ้วเราควรปล่อยฟุ้งๆอยู่แล้ว ถ้าใครคิ้วเต็มอยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย มิ้นจะไม่แตะตรงหัวคิ้วเลย เอาแค่หางเฉยๆ ให้มันได้ทรงเฉยๆ เรียบร้อย I love you baby ต่อไปปัดแก้ม อันนี้จะเป็นตัวกำหนดลุคของเราเลย จะใช้เป็นสีโทนเย็นๆแบบนี้เป็นชมพูเกือบติดม่วงนิดนึงนะ อันนี้จะค่อนข้างตุ่นๆด้วย หรือว่าจะใช้ชมพูเย็นที่สว่างกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าชอบโทนแบบไหนนะคะ แต่วันนี้มินใช้เป็นอันนี้ นี่คือศรีจันทร์ Blush of the Day เป็นเบอร์ ดี ศูนย์ แปด วันนี้เราจะมาปัดแก้มให้กลมๆกัน จริงๆวิธีการปัดแก้มเนี่ยจะปัดข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนี่ก็ทำให้หน้าเปลี่ยนได้เลยนะ คือการวาง blush บนแก้มเนี่ยแต่ละจุดนี่มันสร้างความแตกต่างให้หน้าได้เยอะมาก มันจะทำให้โครงหน้าดูเปลี่ยนได้เลยด้วยนะ วันนี้ก็จะมาปัดตรงหน้าแก้มแบบปัดกลมๆแบ๊วๆกัน โอเค เราก็จะเริ่มเลยโดยการวนเป็นวงกลม นี่นั่งแต่งตรงแสงธรรมชาติก็จะได้เห็นเลยเนี่ยว่าลุคนี้กับแสงธรรมชาติมันดูเป็นยังไง เพราะว่าแต่ละลุคในแต่ละแสงก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราห้ามแต่งหน้าในไฟส้มเด็ดขาดนะคะทุกคน มันจะทำให้สีเพี้ยนไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะสังเกตว่าถ้าเราไปแต่งหน้าที่โรงแรมที่แบบมีไฟส้มๆอะพอแต่งเสร็จมันจะดูเข้มกว่าปกติ สีมันจะเพี้ยนไปไม่ใช่อย่างที่คิดเลยอะเพราะฉะนั้นแนะนำให้เป็นไฟขาวไม่ก็แสงธรรมชาตินะคะ นี่จริงๆมันก็ปัดเป็นวงกลมแล้วเนี่ย แต่ว่าพอกับแสงธรรมชาติเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเงาตกมีอะไรบ้าง มันอาจจะไม่ได้ดูกลมมาก แต่ว่าจริงๆก็คือมันเป็นวงกลมเลยนะ พอปัดตรงแถวๆนี้มันก็จะทำให้มันดูแบ๊วๆ โอเค เรียบร้อย วันนี้จะไม่ปัดไฮไลท์ แต่ว่าจะปัดเป็น finishing powder แทนนะคะ เพื่อให้ผิวมันดูวาวๆแบบธรรมชาติ ใช้เป็นของ Hourglass Ambient Lighting Powder สี Diffuse Light อันนี้มันจะเหมือน highlighter แหละ แต่เป็น highlighter ที่เบามากอะเบามากจนใช้เซตเป็นแป้งฝุ่นได้เลยอะคือมันคือกึ่งกลางระหว่างแป้งฝุ่นไม่มีสีกับไฮไลท์ แล้วพอปัดทั่วหน้ามันก็จะได้ความวาวที่ธรรมชาติและสวยมาก แล้วปัดไปบางๆ ให้ทั่วเลย ก็จะเพิ่มความออร่าให้กับหน้าของเรา มีเครื่องบินบินผ่านด้วย นั่งตรงนี้นี่มัน surreal จริงๆแบบนี้ ก็จะวาวขึ้นเล็กๆน้อยๆ เย้ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการทาปาก ใช้เป็นของ Lancôme เป็น lip lacquer เบอร์ สองสามหก ช่วงนี้ชอบมากเลยมันดูธรรมชาติทำให้ปากดูสุขภาพดี แล้วก็สไตล์ญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยชอบทาลิป matte กัน จะชอบเป็นลิปที่ปากดูชุ่มชื้นมากกว่า เลยใช้ด้วยอันนี้ ที่เลือกแต่งลุคนี้เพราะว่าอยากแต่งให้เข้ากับฮิเมคัตด้วยแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีคน request ว่าอยากได้ลุคชมพูด้วย ก็เลยออกมาเป็นลุคชมพูชมพูกันนะคะวันนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มอันนี้อีกนิดนึงให้มันดูมีความชมพูขึ้นเล็กน้อยเป็น Disney Mulan Oriental Princess Matte Tint Lipstick เบอร์ ศูนย์หนึ่ง มันจะชมพูขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง นี่เทียบสี อันนี้คือ Lancôme ที่ทาไปเมื่อกี้ ส่วนอันนี้เป็น Lip Oriental Princess จะได้ดูชมพูขึ้นอีกหน่อย จะแตะไปที่ตรงกลางปากเลย แค่นิดเดียว ดึงให้มันชมพูขึ้นเล็กน้อย จริงๆก็แค่นี้แหละทุกคน ลุควันนี้แต่งตามง่ายมาก เป็นอีก everyday look ที่มีหลายคน request มาว่าอยากได้อะไรที่แต่งง่ายๆโทนชมพู แต่ว่าตอนนี้อยากเติมตามากเลยอะรู้สึกว่ามันเบาไป แต่ว่าแบบนี้มันก็เข้ากับลุคแล้ว <laughs> สิ่งที่ยากที่สุดของการแต่งลุคละมุนละมุนคือเราต้องหยุดให้เป็นนะคะ ถ้าเราหยุดไม่เป็นมันก็จะยิ่งไปไกล ขอเพิ่มนิดนึงแล้วกันอยากให้มันวาวขึ้น กลับมาที่ palette ตานะคะ จะเอาสี shimmer shimmer มาทาตรงเปลือกตา แค่นิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวเลย ถ้าอยากให้มันดูปริงปรังขึ้นอะ ปรุงปริงปรุงปริงปริงโอ้โอเคนะ มันก็เพิ่มประกายให้กับลุคของเราได้เล็กๆน้อยๆ ขอบตาล่างด้วยเล็กๆน้อยๆ โอเค มิ้นต้องพอแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดธีมประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วลุคนี้ มันก็จะละมุนละมุนประมาณนี้แต่งได้ทุกวันเลย เดี๋ยวมิ้นจะปิดท้ายด้วยการฉีดสเปรย์อีกเล็กน้อย มันอยากเพิ่มแหละ มันอยากเพิ่มไปเรื่อยๆ จริงๆ ถ้ารู้สึกว่ามันวาวกำลังดีแล้วก็ไม่ต้องฉีดก็ได้นะคะ แต่อันนี้มิ้นว่าอยากฉีดอีกนิดนึงแล้วก็สเปรย์มันหอมดีด้วย <laughs> เป็นกลิ่นแตงโม อันนี้คือของ Glow Recipe นะคะ Watermelon Glow Ultra Fine Mist ฉีดเลย สเปรย์มันหอมแตงโมแตงโม โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปตัดให้มันสั้นกว่านี้ให้ได้เลยไม่งั้นมันดูยาวเนาะก็จะประมาณนี้ วิธีตัด โอเคกันทุกคน ไป shout out กันดีกว่า มากับอีกแสงหนึ่งแล้วทุกคน อันนี้น่าจะทำให้เห็นลุคได้มากขึ้นนะ อันนี้ก็แสงแบบ indoor ลุคมันละมุนมากเลย คือจริงๆ อันนี้แต่งน้อยมากๆเลยอะถ้าใครอยากเห็นลุคที่แต่งเยอะกว่านี้ก็ request ได้นะคะ แต่เห็นว่าคนส่วนใหญ่จะอยากได้ tutorial แบบลุคใสๆกัน แล้วตัวมินก็ชอบแต่งใสๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นลุคใสๆไปแหละ แล้วมันก็แต่งได้ทุกวันด้วยเนาะ ชอบลุคใสๆมากเลย โอเค มา shout out กันนะคะ คนแรกคือคุณสิริกัญญาแอม หนูนั่งสมาธิไปพร้อมกับพี่มิ้นนั่งได้ ห้า นาทีเอง ไม่งั้นเดี๋ยวหลับยาวค่ะ วันนี้เจอมาหลายเรื่องพอได้นั่งสมาธิก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้จากคลิปนั่งสมาธินะคะ จะบอกว่ามีหลายคนมากเลยที่ทักมา หรือว่ามีคนที่คอมเมนต์บอกว่านั่งสมาธิตามแล้วมันดีขึ้นนะ คือดีใจมากจริงๆ คือจริงๆเราไม่ต้องนั่งนานก็ได้นะ ห้าถึงสิบ นาทีมันก็จะพอจะเห็นผลแล้วอะมันทำให้เรามีสติขึ้นได้จริง มันดีมากเลยก็ดีใจที่คลิปนั้นเป็นประโยชน์นะคะ และคนที่สองนะคะคือคุณ ชูชูชูเรามาในจุดที่นั่งดูคนนั่งสมาธิสองชั่วโมงแล้วค่ะ อันนี้ตลกอ่านแล้วขำ แล้วคนสุดท้ายนะคะคือคุณวริศรา พี่มิ้นอยู่ใน เอ็ม วี เพลงแม่มดใช่ไหมคะ พอดีฟังแล้วเห็นหน้าเหมือนพี่มิ้น ใช่แล้วค่ะ อันนั้นคือมิ้นเองตอนอายุ สิบสี่ สิบห้า นะคะ เป็นวัยเด็กตอนที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการใหม่ๆ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเช้าเอาในวันนี้ เย่วันนี้รู้สึก energy เหลือล้นมาก โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นคลิปแต่งหน้าอีกคลิปหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปในวันนี้นะคะ มินก็ enjoy อีกแล้ว เพราะว่าเราได้มาที่ใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆ ก็เดี๋ยวมินจะเช่าสตูถ่ายให้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะส่วนตัวก็ enjoy มากกับการเปลี่ยนบรรยากาศ มินพูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยที่เปลี่ยนบรรยากาศมันรู้สึกตื่นเต้นกับบรรยากาศใหม่ๆอ่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ และสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย